สวัสดีครับผมพบกับ Original Sharp นะครับผมวันนี้เราจะมาดู หนึ่งวันของผมนะผมว่าผมแบบทำอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันนะครับผมว่าวันหนึ่งเนี่ยผมทำอะไรบ้างนะครับผม ไปดูกันเลยครับ นี่ผมก็ขายของนะครับผมมาก็อีกสักพักก็เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วประมาณ เก้าถึงสิบโมงนี่แหละครับบรรยากาศอันงดงามอาตาการตาไปก่อนนะครับ แล้วครับตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่บ้านเรียบร้อยนะก็เพิ่งมาส่งย่านะครับผม เราก็จะรอกัน เก็บของนะครับผมที่ต้องของที่ต้องเก็บนะครับผม แล้วเราตัดไปตอนเก็บของกันเลย ไปกัน เอาละครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องของเรากันนะครับผมก็จะเปิดเพลงนี้ให้ฟังครับผมดูได้ครับผม
เฝ้ารอวันจะคืนกลับขอโทษบางครั้งทำเสียใจไม่ค่อยได้รับเลยโทรศัพท์ก่อนแรกที่ฉันอยากจะบอก
ดูครับดูครับ น่าหล่อไหม
ฉันอยากเข้าไปก่อนนะวันนี้จะว่างไหมอยู่ที่ห้องหรือไปสอบอ๋อเธอได้เข้ามาทำให้หัวใจมันชักดาวเก็บเอาไปฝันอยากเห็นหน้าเธอสักคราวพอระยะทางทำให้ใจ
งอ
สัญญากับเธอเราต้องเจอกันสักวันฉันชอบเวลาเธอยิ้ม มันดูกี่ครั้งมีความสุข
ไปเลยเราทำน้ำพริกแจ่ว
วันนี้ทำอะไรกินฮะไข่เหรอ
นั่นแหละยกไปเลย
ไข่ราดข้าว
ยัดยังไม่ได้ราด
โอเคโอเค
แล้วพริกมะนาวไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮะ
กินห้องไหม
พริกมะนาว
พี่มะนาวใส่ใส่
เอาไหม
ใส่ใส่เอาอยู่
เอาใส่เนี่ย
ใช่ใส่เลย
ใส่ไหมเนี่ย
ใส่เลย
แต่ว่ามันเค็มนะเอา
ไม่เค็มหรอก
แล้วพริกมะนาวไปให้
โอเคโอเคครับ
ยังไงสองฟอง สะใจไหมเนี่ย
สองฟองเลยเหรอก็บอกให้ห้าฟองนะ
อุ้ยต้องแก้
<laughs> นะครับผมมา <laughs> โอเค ต่อจากนี้ก็ขออนุญาตกินนะครับผม ดูนี่ครับทุกคน ฝนตกเฉยเลย ตอนนี้ดูเวลาแล้วก็น่าจะประมาณบ่ายสามนะครับผม ดูครับฝนตก คือตอนเย็นนะครับผมผมต้องออกไปขายของครับผมมาว่าผมก็จะอาบน้ำแต่งตัวแล้ว เฮ้ย อ่าต้องขอโทษด้วยนะครับผมที่แบบอาจจะไม่ได้ไปตลาดครับผมวันนี้เพราะว่าฝนมันค่อนข้างที่มันจะตกหนักมากเลยนะครับผมนะเขาก็จะจบคลิปกันเพียงเท่านี้ครับผมถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆบ๊ายบายครับ ลืมกดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมของช่อง Original Sharp